รายการนี้มีราคาไหนโปรไหมอันนี้ลูกค้าอันนี้ราคาปกติ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นแล้วกันราคาโปรอ่ะ เดี๋ยวรอน้องแคร์ก่อนน้องแคร์ยังไม่มาเป็นยีนค่ะยีนชายป้ายจับมือหนึ่งร้อยตัวอันนี้ราคาปกติก่อนนะ นี่เดี๋ยวรีวิวราคาปกติให้ก่อนเพราะว่าของมายังไม่ได้รีวิวเลย รีวิวแต่ละของราคาโปร ของอันเนี้ยคือมันจะมาแค่ เอ่อไม่เยอะลูกค้าอันเนี้ยสิบลูกมีแค่สิบลูก ตอนนี้มีสิบลูกเท่านั้นนะคะไอที่เอามาโปรน่ะมีสองร้อยลูกสามร้อยลูกเนี่ย <laughs> นี่ลูกค้ายีนชายนะคะ ยีนขายาวชายป้ายจับมือลงแล้วนะพี่เชื่อไหมว่าไม่มีของขายเป็นเกือบเดือนเลยเนาะเลยเนาะไม่มีของมาเลยพี่เชื่อไหม ลูกค้าหนูถามหาทุกวันเลยอะของของแบบหาไม่ได้เลยยีนชายเนี่ยเพิ่งมาเนี่ยค่ะ
แรง
มีแค่สิบลูกใครจะเอา จำพ่อค่ะราคาเดิมไป สี่พันเก้าร้อย หนึ่งร้อยตัว น้องแรงค่ะน้องแรง สี่พันเก้าร้อย นะคะหนึ่งร้อยตัวรับรีวิวส่งให้ฟรีเหมือนเดิม
แรง
ขาไซส์นะรุ่นนี้ขาไซส์ เนี่ยขาสวยๆค่ะขากระบอกสวยๆเห็นไหม แรงแรงแรง สี่พันเก้าร้อย พี่กบ สี่พันเก้าร้อย ค่ะ สี่พันเก้าร้อย เป็นงานกระสอบหนึ่งร้อยตัวค่ะพี่ อุ้ยสีขาวสวยอะพี่อุ้ยสีขาวหล่อมากเลยนะ
อืม
ดี เค เอ็น วาย ค่ะ สี่พันเก้าร้อย เป็นกระสอบหนึ่งร้อยตัวเด้อคุณพี่ อ้าว รีวายรีวายสีเทา รับได้นะคะรับได้นะ หนูไม่ได้รีวิวเลยพี่หลายเดือนแล้วเนี่ย เอ่อเปิดให้เปิดให้อุ้ยสีเทาไซส์ไซส์หล่อ
โอ้เป็นส่งต่อนะครับผม
อืม จัดรีวิวให้หน่อยนะคะจากที่ไม่ได้รีวิวมานานมาก เนี่ยพี่ ยีนชาย ยู เอส นะ ขากระบอกนี่ไรเดอร์ ใครรับพิมพ์รับนะ อุ้ยนี่สีสวยมากเลย ยีนชายขายาวนะคะโอ้หายากมากเลยพี่กว่าจะได้ของมา คนรอเยอะมากนะ แก๊ปค่ะ สวยเลย Legendary ใครรับรีวิวแจ้งมานะลูกค้านะ
นิวยอร์ก
อืมซูหยอกสวยนะอย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ยพี่ดูดิ เนี่ย ตกตัวละสี่สิบเก้าบาทตีซะห้าสิบบาทเอา
อืม
ตีซะห้าสิบบาทพี่ พี่ได้ยีนขายาวไปขาย อะไรอะพี่
ไม่สองสายเฉย
โอ้ย นี่ค่ะ
ดูนี่นะสวยๆก็ดู
อะไรอะ
ทรงช่าง
ทรงช่าง โอ้โห เด็กสเก็ตแน่เลยเนี่ย
โอ้ดูดิโคตรสวยอ่ะไม่ดูดิ
ใช่ไหม
สวยมากเลย ดูดินี่ว่ะ
เอามาให้โชว์ลูกค้าหน่อย
พ่อขายเหรอ
<laughs> ลูกค้าอะไรเนี่ย บลูบลูทรงช่าง เจอทรงช่างมาสองตัวค่ะ ใครรับแจ้งนะลูกค้าจ้าจ๋าทรงช่างจ้า
โอ้ ใช่ นี่ไง
ทรงช่าง พี่ทรงช่างตัวนี้แบบน่าเป็นเด็กสเก็ตนะ
น่าจะสเก็ตมัน มาลี
มารีทำอะไรลูก
ใต้ท้องรู้
หล่อจัดเลยพี่ตัวนี้ ทรงช่าง ตะเข็บแดงอ่ะ ซี เจ อ่ะ
นี่ของสวยมากเลย
สวยอ่ะ สีสวยมาก
นี่ใหม่กิ๊บเข้มเข้ม
นี่ของอะไรไม่ป้ายวินเทจนั้น เจ็ดเจ็ดศูนย์ สวยมากเลยอะสีเข้มใหม่กิ๊บเลยตัวนี้ นี่ค่ะพี่ ใครรับมาเลยนะ ใครรับมาเลยอ่ะเดี๋ยว น้องวายมาอีกตัวครับพี่ เดี๋ยวสองแถวแล้วกัน
ทรงสวย
ใครรอจัดได้เลยนะพี่นะ หนูรีวิวให้แล้วนะ ตามสัญญา หนูแจ้งลูกค้าเนี่ยว่าของมาเดี๋ยวหนู รีวิวให้ เพราะว่าลูกค้าหนูรอเป็นเดือนเลย
เนาะ
ของไม่มาเป็นเดือนเลย ก็สีดำ
สวยมาก
ยกกระสอบ สี่พันเก้าร้อย ค่ะคุณพี่ ยกกระสอบ สี่พันเก้าร้อย เป็นกระสอบ หนึ่งร้อย ตัวจ้า ป้าย หนึ่งร้อย ตัวนะ ขอบคุณมากนะคะพี่ สวัสดีค่ะ
ครับ
ลูกค้าหน้าโกดังก็ พากันมาเรื่อยๆนะ <laughs> โอ้ยเธอเออเอ็กโค เอ็กโค
สวย โคตรตรง
เอ็กโคครับผม
ตรงตรงข้างตัว
สวัสดีค่ะป้าแดงสวัสดีค่ะ
สวยเลย
โอ้
สวยกระดุม
ทรงกระบอกใหญ่ๆวัยรุ่นชอบเอ็กโค
นี่ดูตัวนี้ดิ
เนี่ยชอบสีอย่างเงี้ย
เปิดสวยจัด
อืม เอ็กโค หล่อๆเลยแม่ อืม ลุสเลอร์ลุสเลอร์ นี่ ลุสเลอร์
ลุงกับป้ามา
รออยู่เหมือนกันลุงกับป้า
อืม
ป้าไปเอาดอกไม้มาได้เลยค่ะมีค่ะป้าแดงมีค่ะป้าแดงพี่โจ๊กมาเร็ว ลงสองวันติดพี่โจ๊กเมื่อวานห้าลูกวันนี้ห้าลูกเอ้ยวันนี้หก ขายไปแล้วเนาะวันนี้มีขายไปแล้วเนี่ยเออ แต่ไม่เยอะละพี่อู้ดูดิใหม่ๆเลยตอนนี้
โอ้แรง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แรงของแรง สวยมากเลย
Wrangler cargo ยีนค่ะ
ก็สวย
พ่อไม่ขายเหรอ
<laughs> คาโก้
พูดยากอ่ะพี่
แต่พ่อขายได้ไหมครับ
โอเคค่ะเป็นเบอร์อะไรอันนี้เบอร์สองลูกค้าเบอร์สองนะ
พ่อขาย เนี่ย
ป้ายจับมือเบอร์สองค่ะตัวนี้เบอร์สองมันมีเบอร์สองเบอร์สามพี่แต่หนูขายอยู่เบอร์สองนะ
โอ้สวยมาก พ่อขายได้เลยนะเนี่ย
เลย
โอ้ดูดิพ่อขายได้เลยนะ
มาจากไหนนี่ เก๋กูด
ไหนไหนลองให้ลูกค้าดูหน่อย
ของพี่เต็มบ้านเลยวิใส่ได้อีก
ผมลอง
นะ อ๋อเลดแคปเธอ
เดี๋ยวต้อง ลอง
โอเคว่า
อีกแล้ว ลองอีกแล้ว
อ๋อ
โอ้ยีน
เออ
พี่
ไม่เคยเจอ
ยีนปาตาไม่เคยเจอเลยอะ
ไม่เจอ
เกงยีนของปาตานะคะ เบนซ์ เสื้อพี่ล่ะ
ของป้า
ลืมแล้วลืมแล้วเป็นโมคะ ยีนปาตานะพี่นะ
คือกินดีไม่ค่อยมี
เออเนาะไม่ค่อยมาหรอก
มา สวยด้วยเออ
ใครรับรีวิวพิมพ์นะลูกค้าสวยมากเลยกระสอบเนี้ย ถ้าไม่มีใครรับเดี๋ยวจะเก็บไว้ให้ป้ากับลุงละ
อืม
ป้ากับลุงทักมาถามทุกวัน
เออตัวนั้นสวยพี่
ตัวนี้สวย
ป้าลุงทักมาถามทุกวันเลย
อ๋อ
ตอนของยังไม่มา <laughs> ไม่มีของมายังไม่ได้บอกแก ไม่บอกป้ากับลุงเลย
ลองเลยได้ไหม
โอ้ไม่ใช่เอวพี่เจน
ตัวนี้ผิดอุ้ยใส่ได้ยันเอส
เอามาไว้ที่ร้านเลยอุ้ยไม่เอามาหรอกเอามาไปที่ร้านก็เสร็จเลย
เอส อ่ะ ว่าตัวนี้จริง
โอนิวเว้ย ยีนโอนิว
โอ้เอวสวยมากเลย
ใครรอยีนชายมาเลยจ้า นี่พี่ดู ลงใหม่นะ ลงใหม่นะ ไม่ของอะไรอะสวยจัง
คืออะไรไม่รู้
ผ้าดีมากเลยอะ สีเทา
คือคือ
สีเทาฟอกสวยนะพี่ หนูก็ชอบนะ สีเทาเทาฟอกๆเงี้ย สีสวยนะ สีเทาฟอก
คือ คือ
ราคา สี่พันเก้าร้อย ค่ะพี่ สี่พันเก้าร้อย เป็นกระสอบหนึ่งร้อยตัวจ้า
ใช่
กระสอบหนึ่งร้อยตัวจ้าพี่ สี่พันเก้าร้อย ค่ะ คาโก้
ผ้ากระเป๋าสวย แต่เป็นคาโก้กระเป๋าคือ
<coughs> พี่ แบบ street skate
ขาต่อ
street skate อะไรไม่รู้ไปดูกันเอาเอง
สวยจัด ใช่
<laughs>
อืม โอ้ ชอบตัวนี้
มีการว่าอยู่
เห็นใส่ทุกอันเลยเนาะ ใครจะเอามาเลยจ้ะโอ
งานนี้ก็อันนี้งาน
้
double เขาเรียกว่า double knee ถ้าอย่างเงี้ย
พี่โจ๊กยังอยู่นะ
เออ
พี่โจ๊ก
คาฮา double knee นะเขาเรียกอย่างเงี้ย มันก็เรียกกันหลายคน
นี่ของอะไร แวง
แรง
แวง
มันเป็นกระดุมหัวใส่เอี๊ยมดำตรงตรงสายรัดหน้าอกสวยจัดเลยโอ้โหเลย
วินเทจมากเลย นี่
สวย
ใครรับมาเลยนะพี่สวยๆเลย
เอาแล้วเพื่อนโต
รับเองเลยรับเองเลย
ครับ
เฮ้ย ทรง ทรงช่าง มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
รับเองรับเองเลยครับ
ทรงช่าง
โอ้โหมันต่อใช่ไหม
วาย น้องวายมาอีกตัวหนึ่งค่ะ
ตัวนี้มุกใส่สวยเลย
ฉันก็ใส่ได้
อืม
เนาะ
อืมเด็กเยอะ
ซี เค ป้ายหนังอย่างสวยเลยพี่ ซี เค ป้ายหนัง
แล้วแต่ซื้อตัว
โอ้โห
เอาเลย
เหมียวเหมียวเหมียว
เอาแค่ตัวเดียว
ไม่ต้องไกลขนาดนั้น เอาขึ้นมา ห่างไป อีก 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 เออ โอเค โอ้โห เอช แอนด์ เอ็ม พี่ดีอ่ะ
นี่พูด เนี่ย
เออ เก๋มากเลยตัวนี้ <laughs>
สิบ
อุ๊ย ขาจ้ำ ติดขาจ้ำมาตัว
อืม
โห เกตป้ายหนัง เกตหนังครับเกตหนังครับ
อ๋อใส่หลายตัวเลย
เออแค่ตัวเดียว
เกตป้ายหนังครับ น้องเหมียวพี่มีตรงนี้อีกแล้วเนาะ
คือก็คือไปไหนครับไม่สนใจเลยเหรอครับ
นี่ดิสีสวยๆเลยอะ
หรือว่า คือต้องรีบ
นอนเลยในเวลาเนี้ย นี่นี่เหมียว หลายตัวอยู่
สวยไหมคะ
<laughs> ไรเดอร์สวยมากเลยตัวนี้สีเข้มค่ะ โหพี่ ตัวนี้เข้มๆเลยจ้ะ มีทั้งเข้มทั้ง ดำทั้งเทาทั้งฟอกนะคุณคะ โชว์ให้ดูทุกตัวค่ะลูกค้า โชว์ให้ดูได้ทุกตัวค่ะ
สวยนะเนี่ย
ลัคกี้ ลัคกี้แบน
เออ
ลัคกี้แบน
โอ้ แบนสเก็ต ใช่ใช่อืม
ลุงแบนลุง แบนลุง
โคตรโคตรสูงเลย
สวยทุกตัวแล้วพี่เบนซ์เนี่ย
มาแล้ว
อืม ลูสเลอร์ลูสเลอร์ ทำไม ขากระบอกนะคะ เท่อะพี่ เท่นะ อ่าสี่พันเก้านะคะกระสอบหนึ่งร้อยตัวใครรับแจ้งมานะ ใส่ฉันปะเนี่ย น้องวายค่ะพี่สีสวยมาก เนี่ย
หลับพี่
นี่ เท่อะดูกระเป๋าดิ เท่อะพี่บางตัวหนูอาจจะไม่รู้จักหรอก แต่แบบมันเท่อะเป็นแบรนด์แบบ อะไรนะคะพี่โจ
ไปรวมน้องคิดถึงน้อง
เกรซมาอีกตัวค่ะ เกรซเกรซ
อ้าวพี่โจ๊กถามเสื้อไปแล้วเหรอ โจ๊กถามเสื้ออยู่ไม่ลืม
พี่โจบอกให้ให้เอามาไว้ที่ร้านเลย
ขอโทษทีพี่
พี่โจจะเอาอะไร ลืมทุกอย่าง เนี่ยคุณพี่อ้าวใครเอามานะ
พี่โจ๊กจะเอาอะไรนะครับผมลืม
เสื้อยืด
ไม่ได้ยินเลย
เสื้อของอะไรนะ
กัน
กันในรถ เนี่ยค่ะคุณพี่ยีนชายนะ ลูสเลอร์อีกแล้วตอนนี้สีสวยๆ หืมใหม่มาก
ตัวนี้กระดุมสวยตรงนี้
เอช แอนด์เอ็มนี่ เอช เอ็ม เอช เอ็ม
โอ้ไม่ที่เนี่ย
เอช เอ็ม
อืมอร่อยมาก โอ้พ่อได้นะ
พ่ออีก
จริง ไม่เคยหา ของกูทำบ่อยเนาะ ชุดนี้ก็จบแล้ว มีแต่เอลเบน
ไซส์ดีด้วยลูกค้าไซส์ดี
โอ้โห มีแต่ไซส์แบบหล่อๆเลยพี่
ไซส์หล่อด้วย
ใช่ไซส์เป็นทั้งนั้นเลย
ที่เหลือตัวแล้วใช่ไหมหกสิบตัวใช่ไหม
<laughs> เออ นี่เหลือไม่น่าใส่หมดเลย
ไม่ใช่อ่ะ พี่เจมส์พูดเบอร์ไป
เฮ้ย เด็กเท่เด็กเท่ นี่ค่ะ
ตอนนี้กูให้มันเหลือให้เหลือเก้าสิบ
เอาอะไรจ้าลูกค้า
เปล่าสี่สิบเปล่า
ลูกค้าเข้าค่ะ รับลูกค้าเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เข้ามาเลยค่ะ
พูดว่าอะไรพี่
จ้า เข้ามาเลย
ผมไม่ค่อยพูดเยอะหน่อยจริงจริง
อ่ะ อันนี้ลงไปลงไป ลากลงไปก่อน อ่ะเดี๋ยว วางอันนั้นถอยไปหน่อยแล้วก็วางนี่ไป
นี่นะครับโฉมหน้าแอดมิน
เจน
อืม
มาค่ะ พี่กระสอบนี้สวยมากถ้าไม่มีใครเอานี่
อืมโฟกัสไม่ได้
โดนป้ากับลุงเลยนะ ป้ากับลุงมาแน่
กว้างมากเลยอ่ะ
ป้ากับลุงมานะมาเอาแน่นอน ลงใหม่นะคะ ยีนชายป้ายจับมือล็อตใหม่เลยพี่ โอ้โห มาแค่สิบลูกใครจะเอารีบสั่งเลย
บอกโปรอยู่
ใครจะเอาลูกรีวิวเอาเลยค่ะพี่ ไม่หลุดแน่นอน ไม่เหลือแน่นอนนะเนี่ย สวยๆแบบนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท กระสอบหนึ่งร้อยตัวป้ายจับมือนะคะ